สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้จะพามาทำยำมะม่วงนะคะ ใส่ปูม้าค่ะ แล้วก็ปู นี้ค่ะ ปูเปรี้ยวนะคะ เขาเรียกปูเปรี้ยวนะคะ ทางใต้ แล้วมีกุ้งนะคะ กุ้งนี้เป็นกุ้งดองน้ำปลาไว้แล้วนะคะ ก็นี้เป็นมะม่วงเตรียมไว้แล้วค่ะ ก็จะมี หอมแดงมะนาวพริกสดนะคะ ก็ต้นหอมผักชี หรือเพื่อนๆมีผักชีฝรั่งก็ได้นะคะ ใส่ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มยำกันเลยนะคะ เพื่อนๆคะใส่น้ำปลานะคะ ผงชูรสน้ำตาลพริกสด แล้วก็ หอมแดงลงไปเลยนะคะ ตามด้วยมะนาวค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ทำตามรสที่ตัวเองชอบนะคะ จะได้อร่อยค่ะ มะนาวใช้2ลูกนะคะ ใช้หมดเลย อุ๊ย หอมมากค่ะ หอมมะนาวตอนนี้ ก็คนนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันให้ละลายก่อนนะคะ เสร็จก็ ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งดองน้ำปลานะคะ ก็ปูนะคะ ปูเปรี้ยวนะคะ ปูม้าค่ะ พอไหมเนี่ย <laughs> กะละมังเล็กไปไหมเนี่ย หมดเลยนะคะ กะละมังหนึ่งเลยค่ะ ดองกินทั้งบ้านเลยนะคะ หอมค่ะ ก็ใส่มะม่วงลงไปนะคะ ใครจะดองแบบใส่น้ำปลาร้าด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่ใส่นะคะ น้ำปลาร้ากินบ่อยแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบนะคะ เพื่อนๆคะพอคนทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะคะ ให้ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะคะ หรือผักชีฝรั่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บอร่อยมากค่ะตะกี้แอบชิมแล้วค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลงจานกันนะคะ ขอลองก้นด้วยมะม่วงนิดนึงนะคะ ตักใส่เลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ดูเครื่องเยอะๆเลยค่ะ เน้นๆเลยค่ะ เครื่องเน้นๆเลยค่ะ มาค่ะ ขอเทเลยนะคะ โห น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ